สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าเข้าสู่ครอบครัว INFINITY ของเราอีกครั้งนะคะ INFINITY ไดเหลืองนั่นแหละค่ะฉายาของเขาที่สำคัญเป็นไดเหลืองเจ้าแรกในเมืองไทย 2. INFINITY เป็นได brushless ทองแดงแท้ 100% ที่สำคัญอีกข้อเลย INFINITY ไม่มีแบรนด์ลูกนะคะ ย้ำทุกรอบ ย้ำทุกคลิปก็เพื่อประโยชน์ของตัวลูกค้านะคะ ในส่วนของคลิปนี้กบขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับ หัวหมูและก็แผ่นดิสสำหรับได INFINITY ของเราที่มีขนาดเฟรมหรือ body 37.5 kVA หรือ 30 กิโลวัตต์ ไปถึง 40 kVA หรือ 32 กิโลวัตต์นะคะ ด้านล่างที่เห็น ด้านขวามือของกบนะคะ จะเป็นไดขนาด 37.5 kVA 30 กิโลวัตต์ หัวหมู เบอร์ 3 จะต้องคู่กับดิสเบอร์ 11.5 ส่วนด้านนี้จะเป็นไดขนาด 40 kVA 32 กิโลวัตต์ หัวหมูเบอร์ 4 จะต้องคู่กับดิสเบอร์ 10 นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าจะต้องทำการวัดหัวหมูเครื่องยนต์ถึงจะทราบได้ว่า ได ที่เราจะใช้นะ หัวหมูเบอร์อะไรนะคะ INFINITY ของเรามีดีมากมายให้ลูกค้าได้เลือกสรรมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ INFINITY ของเรานะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ